ฟาดปากขาเม้าท์ เคน เอสเธอร์ คลิปเดียวรู้เรื่องเลิกจริงปะ สืบเนื่องมาจากคู่รัก เคน ภูภูมิ และเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา ที่จู่ๆก็มีข่าวลือว่าทั้งคู่ได้เลิกลากันแล้ว โดนจับตามองอินสตาแกรมของสาวเอสเธอร์ ไม่พบรูปคู่กับหนุ่มเคนแต่อย่างใด ที่ไม่แน่ใจว่าลบหรือว่าซ่อน ในขณะที่อินสตาแกรมของฝ่ายหนุ่มเคนนั้น ก็ยังคงมีรูปคู่โพสต์ภาพคู่ และข้อความถึงสาวเอสเธอร์ปกติ และล่าสุดเคนได้โพสต์คลิปสนุกๆ จากแอป TikTok ที่ร่วมเฟรมเล่นกับเอสเธอร์ด้วยระบุข้อความเอาไว้ว่า ไม่รอดครับ โดนดึงไปทำคลิปเรียบร้อย เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่สยบข่าวลือรักร้าวได้ดีเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ